อย่าเข้าไปไกลนะ ตกลงไปอะโดนปลากินเลยนะดาดา
ต้องล็อกไว้
เออ ถามปลาดิคิดถึงดาดาไหม
โอ้กระเด็นกระเด็น
มาที่เจตาตัง
โอ้ปลาคิดถึงดาดาไหมดาดาไม่ได้มาจะสามเดือนแล้วเนี่ย
สี่ ห้าหกเดือนแล้วมั้ง้
โอ ยดูดิ
ไปแล้วนะ
ไม่รู้คิดถึงดาดาหรือว่าคิดถึงอาหารเนี่ย
ที่มา
ตาโดน
มั้ง โอ้ย
อันเนี้ยอ่าดาดาเนี่ยอ้าปากรอเต็มเลยเนี่ยโอ้ย
โอ้ย อันนี้
เต็มเลย
น้ำมือมาเต็ม
ปลาเต็มเลย
มาบ้านเหนือ
เดี๋ยวกินเสร็จก็ไปกวดน้ำนะ
ปลาวัดเหนือ
ปลาวัดเหนือเหรอ
กระเด็นกระเด็น
มีชื่อไหมอ่ะ
ชื่อปลา
ปลาดุก
ปลาอะไรลูก
ปลาอะไรนะ
ปลาเดือด
ปลาอะไรเนี่ย
ว่าปลาตุ
ปลาจุ
ปลาดุก
ปลาตาเตียน
<laughs> มันชื่อปลาดุกลูกไม่ใช่ปลาดุ <laughs> อันนี้ซื้อมาเหรอครับดาดาซื้อมาเหรอลูกเหรอ
ทำไมน้องยังเป็นสีส้มอยู่เลยอ่ะ
อ่าซื้อมา
หนูจะหมดแล้วน้องค่อย
อนาช้าๆก็ได้ลูกใจเย็น
แบ่งด้วยดิ ก็กลัวปลาไม่อิ่มอ่ะ
ๆอ่ะ เรียกปลาสิเรียกปลามากินด้วยดาดา
แล้วละ
เอาดาดาเรียกปลาเร็ว
ใหญ่เริ่ม
จอยดูตัวสีทองนี่ดิ
ไหน ดาดาเรียกปลามากินสิลูก
ปลาปลา
เออดังๆปลาปลา
ปลา
เออปลามากินอาหารเร็ว เออมากินอาหารเร็วดาดาเอามาให้แล้ว
โอ้โหดูตรงนั้นดิอาปากรอเลย
โอ้ยดานี่นะอ้าปากรอเต็มเลยนะ
วันนี้วันอะไรวันนี้วันอะไรเข้าวัดเนี่ย
พระ
วันพระ
โยนไปที่ดา
วันพระใหญ่พระเล็กลูกอนา
พาเล็ก
พระเล็กให้ทำทานเสร็จแล้วเราต้องกรวดน้ำลงดินใช่ไหม
จ้ะ
อ่า
หนูคิดไว้แล้วจะเอาต้นไหน
เดี๋ยวเปลี่ยนมุมบ้างลูกเดี๋ยววันนี้ไปต้นไม้อื่นบ้าง
โอเค ไม่รถมาให้นี่อ๋อเขามาว่าค่ะ
โอ้ยวันนี้ไม่ได้กินอะไรแน่เลยอ่ะ
เรียกของมั้งได้ค่ะ
เฮ้ยได้
โอ้ที่ซื้อมาเหรอ ดาดาซื้อมาเหรอ
ไม่เป็นไรไม่รู้
ดาดาไม่ต้องเข้าไปใกล้น้ำลูกมันอันตราย
โอ้
อันตราย
เออ
ที่หนูยืนให้ห่างไม่ใช่เลยนะคะ
เฮ้ย
น้ำกระเด็นนะ
อันนาช้าๆหน่อย
เอ๊ะลำมาแล้วนะ
เดี๋ยวพอหมดแล้วก็ไปแย่งน้องเดี๋ยวเธอ
น้ำปลาสิ
น้องยังเหลือเพียบเลย
แล้วทำไมดาดาไม่ใส่แมสลูกไม่ได้เอาแมสมาเหรอ
อืม
เฮ้ยเจอน้ำปลาปลา
ฮะ
เฮ้ย
มาแล้ว นี่ตัวนี้ถ้าดาดาลงไปเนี่ยมันกินดาดาได้เลยนะเนี่ย
โอ้
นั่นแหละตัวสีทองอะ
ตัวใหญ่มาก
เขาไม่คนมาให้อ่ะ
น่ากลัวจัง
ไม่คนมาให้
โอ้
แต่เขาน่าจะตัวใหญ่กว่า
ถ้าดาดาลงไปดาดาต้องตายแน่เลย
ถ้าตกลงไปอะ
พอปลาหนึ่งได้ทั้งหุ่น
โดนไหม
เขาก็มี
โดนมันกินไหม
แต่เป็นอาหารเมตา พอพอ
ไปลงไปลงไป
พอกันพอกัน เออ ร่วง
นี่ดูตัวนี้ดูตีนี้ตัวนี้ตัวนี้
โอ้ย เอาจะเป็นเลย
โอ้
โอ้ยกระเด็นกัน
ดูปากมันดี โอ้
โอ้ เห็นหนวดปะถ้าใครเห็นหนวดก็คือมันมา
ใส่หนวด
โอ้โห
ตัวใหญ่ได้
ตัวใหญ่มากเลยอ่ะ
เราจะหนี
เอาดา
ก็ไม่ได้
ดาดาลงไปไหม ดาดาลงไปไหม
No
No
โอ้อาปากเหรอ
นี่
นี่
นี่นี่
ตอนนี้เหมือนเล่นเกมอ่ะ
นี่
ตอนนี้เหมือนเล่นเกมอ่ะ
เจเจจะหมดแล้วนะคะ
อะไร
เจเจจะหมดแล้วนะคะ
เจเจแบ่งของน้องไปแล้วค่ะ
ฮะช้าๆดิลูกให้ช้าๆอย่าบ้าละหำ
ก็จะมัน
นี่
ก็เหมือนเล่นเกมให้โยนเข้าปากปลา
อืม อืมอืม
ยังไงอย่างนั้น
ใกล้หมดยัง
ใกล้เลย
ใกล้หมดแล้ว
แต่ในยังเต็มหนุ่งอยู่เลยอ่ะ
ปลามันคงยังไม่อิ่มอ่ะเนอะ
เอาเวียงไปลูกได้ เนี่ยถ้าหมดแล้วเขาจะได้ไปกินตรงนู้นต่อ
เออเออเออ
อ่ะ อ่ะบ๊ายบายก่อนดาดาบ๊ายบายก่อน
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับบ๊ายบายค่ะ